สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะการใช้ระบบ Back Office กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในส่วนของการเข้าฟังแนวคิดทางธุรกิจนะความรู้สินค้าแล้วก็นิทานพลิกชีวิตนะสำหรับคนที่ ไม่มีเวลานะในการฟังเข้ามาฟังซูมสดๆนะหรืออยากที่จะเรียนรู้นะในส่วนของ แนวคิดนะต่างๆที่บริษัทมีไว้ให้นะครับ ก็เข้าระบบ Back Office ของบริษัทได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะฮะ เออนะครับ เราจะเจอตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะมี The Icon Talk นะก็คือจะเป็นแนวคิดทางธุรกิจนะครับ แล้วก็รวมถึง สอนนะทาง โดยตรงจากทาง Big Boss Paul เลยนะ ให้ทั้ง Mindset ทั้ง Skill Set นะฮะ มีนิทานพลิกชีวิตนะครับ ก็คือจะเป็นแนวคิดเป็นนิทานนะฮะฟังก่อนนอนนะ ฟังได้แนวคิดแน่นอนพลิกชีวิตแน่นอนนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมี Product Training จากหมอหนิงนะฮะ มี ดี เจ Condell มี ดี เจ Condell Talk ด้วยนะครับ ก็คือ <coughs> ตรงนี้ สามารถเข้าไปฟังได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวจะกดเข้าไปให้ดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของ The Icon Talk นะที่บอส พอเนี่ยมีการทำไว้ให้ตัวแทนเนี่ยก็สามารถเข้ามาฟังได้ทุกบทเลยนะครับ แนะนำให้ฟังทีละบทนะครับ อย่างน้อยนะอย่างน้อยวันละหนึ่งบทนะครับ อย่างน้อยวันละหนึ่งบท ฟังไปเรื่อยๆครับ เราจะได้ get กับทางธุรกิจ เราได้แนวคิดได้ up ในส่วนของ skill set นะในส่วนของ mindset ด้วยนะก็เข้าไปฟังนะครับ โอเคนะครับ